จัสมิน ข้ารู้สึกแย่สำหรับเจ้า แต่ข้าอดทนกับในทุกเรื่อง แต่เจ้า เจ้ากล้าฆ่าหยูหลัว เจ้ารู้ไหมว่านั่นเป็นอาชญากรรมร้ายแรง
ท่านสัญญากับข้าตอนนั้น ตราบใดที่ข้าร่วมมือเพื่อทำพิธีกรรมของท่านให้เสร็จสิ้น จะยอมรับคำขอของข้า3 ข้อ การฆ่าอยู่หลัวก็เป็นหนึ่งในนั้น
เจ้า
พิธีกรรมเหรอ ท่านพี่ พิธีกรรมอะไร ไฉจื้อ ไม่ใช่ธุระของเจ้า เชิญกลับไปก่อน แต่นั่นเป็นพิธีกรรมแบบไหน ข้าบอกให้เจ้ากลับไปก่อน ไปพาคนที่ได้อันดับหนึ่งในชุมนุมเทพลมปราณไปยังวิหารความตายสวรรค์ของข้า คนบางคนหน้าด้านเรียกร้องอยากให้ข้าสอนเทพดาราแยกเงาให้เป็นการส่วนตัว ข้าจะยอมรับเรื่องนั้นสำหรับตอนนี้ ข้ารู้ พี่สาวจงใจซ่อนบางอย่างจากข้า ทำไมนางขอให้ข้าไปพาเขามา แชมเปี้ยนอะไรไร้สาระ
จัสมินน้อย
เจ้าคือแชมเปี้ยนเหรอ
อะไรกัน ซิงหลิงคารวะองค์หญิงน้อย องค์หญิงน้อยงั้นเหรอ
พี่สาวของข้าอยากเจอเจ้า รีบมากับข้า
สาวน้อย เจ้าชื่ออะไร
เอาล่ะ ไว้ค่อยคิดเกี่ยวกับมัน ข้าชื่อจัสมินน้อย นี่ เจ้ากำลังทำอะไร
เจ้าคือองค์หญิงน้อยแห่งอาณาจักรเทพดาราจริงๆหรอ
น้อย เจ้ามันโง่นัก
ที่นี่ที่ไหน
หากพี่สาวของข้าต้องการพบเจ้า แน่นอน นางต้องไปวิหารเหยาชาน
จัสมิน จัสมิน นางไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ
พี่สาวของข้าเพิ่งประสบปัญหาใหญ่ บางที
ประสบปัญหาใหญ่หรอ ปัญหาอะไร
เรื่องเจ้า
เรื่องข้าหรอ
ใช่ หลังจากเจ้ามาอาณาจักรเทพดารา พี่สาวของข้าปลิดชีวิตอยู่หลัว ชื่อเดียวกันและดูคุ้นมาก หากข้าไม่รู้ว่าคนคนนั้นตายไปแล้ว ข้าคงคิดว่าเจ้าคือคนรักของจัสมิน เอาล่ะ เจ้าอยู่ที่นี่นะ ข้าจะไปดูว่าพี่สาวทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ท่านพี่
ไอ้เฒ่านั่นไม่กล้าทำอะไรข้า หยุนเช่ออยู่ที่ไหน
ข้าพาเขามาที่นี่ ในวิหาร
ชายคนนี้ทอดทิ้งครอบครัวเพื่อมาที่นี่ คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก
ท่านพี่ เขาทำทั้งหมดเพียงเพื่อได้พบท่าน
มาอาณาจักรเทพดาราและตายเพื่อข้าเหรอ ข้าจะหักขาเขาและโยนเขาไปดินแดนเบื้องล่าง
ท่านพี่
จัสมิน
หยุนเช่อ ฉันงี่เง่า เจ้าเป็นคนงี่เง่าจริงๆ
ท่านพี่ อย่าใจร้อน ท่านพี่ ข้าจะไม่รบกวนท่าน
ทำไมเจ้าถึงมาหาข้า
ข้าอยากพบเจ้า
เจ้ามันโง่จริงๆ สิ่งสุดท้ายที่เจ้าสามารถทำได้ตอนนี้คือกลับไป
ทำไมล่ะ
ตอนนี้เจ้าเปล่งประกายเกินไป โดยเฉพาะคำพยากรณ์เกี่ยวกับเทพเจ้าที่แท้จริง เจ้าไม่เข้าใจความหมายของเทพเจ้าที่แท้จริงของอาณาจักรกษัตริย์
เจ้ากลัวพวกเขาหรอ
ทุกคนอยากรู้ว่าเจ้าเกิดที่ไหน เพราะว่าบุตรแห่งสวรรค์ถือกำเนิดที่นั่น ต้องยังมีความลับมากมายซ่อนอยู่ ทันทีที่พวกเขาค้นพบมัน พวกมันจะถูกทำลาย
จัสมิน แล้วข้าล่ะ
หากเจ้าต้องการปกป้องตัวเองและดาวเคราะห์ขั้วสีน้ำเงิน สิ่งเดียวเท่านั้นที่เจ้าต้องทำตอนนี้คือแข็งแกร่งพอ แข็งแกร่งจนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในอาณาจักรเทพเจ้าเคารพเจ้า หลีกเลี่ยงเจ้า และระวังเจ้า เหมือนตัวเจ้าในทวีปลมปราณฟ้าและอาณาจักรปีศาจลวงตา
ข้าใฝ่ฝันที่จะแข็งแกร่งอยู่เสมอ แต่นี่คือโลกของเทพเจ้า ข้าสามารถแข็งแกร่งมากจนทุกคนประหลาดใจได้หรอ
แน่นอน มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่มีโอกาสนั้น ใน1 เดือน มีโอกาสเดียวเท่านั้น นี่เป็นโอกาสเดียวของเจ้า
เจ้าหมายถึงไข่มุกสวรรค์นิรันดร์หรอ
ถูกต้อง ไม่เคยมีใครเหยียบย่ำเจ้าเป็นเวลา8 ปีในดาวเคราะห์ขั้วสีน้ำเงิน หากเจ้าใช้เวลา3 ปีในไข่มุกสวรรค์นิรันดร์ มันเทียบเท่ากับใช้เวลาด้านนอก 3,000 ปี
เจ้าพูดถูก ผู้ถูกเลือกสามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์นิรันดร์และบ่มเพาะเป็นเวลา 3,000 ปี ข้ามีพลังของเทพนอกรีต ดังนั้นทำไมต้องกังวลเกี่ยวกับการสร้างปาฏิหาริย์
1 เดือนหลังจากเข้าสู่ไข่มุกสวรรค์นิรันดร์และครึ่งเดือนต่อมา เจ้ากลับไปยังอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์
ทำไมล่ะจัสมิน ทันทีที่ข้าเข้าสู่ไข่มุกสวรรค์นิรันดร์เราจะแยกกันเป็นเวลา 3,000 ปี ข้าไม่สามารถอยู่กับเจ้าจนถึงตอนนั้นได้หรอ
15 วันจากนี้ จักรพรรดิเทพจันทราจะมาถึงที่นี่ ผู้ถูกเลือกจากอาณาจักรเทพดาราจะไปยังอาณาจักรเทพจันทรา และเจ้าก็ไม่มีข้อยกเว้น ไม่งั้นคนบางคนจะถูกล่วงเกิน
ตกลง
นอกจากนี้ ในช่วง 15 วันที่เจ้าอยู่ที่นี่ ไอ้เฒ่านั่นจะพยายามขุดคุ้ยความลับของเจ้าอย่างแน่นอน ข้าจะป้องกันเขาไม่ให้เข้าใกล้ เจ้าต้องไม่เข้าใกล้เขา
ไอ้เฒ่าเหรอ ใครกัน
น้อย เขาคือจักรพรรดิเทพดารา
ท่านราชา ยอมให้จัสมินสอนเทพดาราแยกเงา แต่เมื่อพิจารณาจากนิสัยของนาง นางจะไม่เห็นด้วย ท่านต้องสนใจในตัวหยุนเช่อเป็นพิเศษใช่ไหม คำพยากรณ์เทพเจ้าที่แท้จริงภายในตัวเขา แม้แต่จักรพรรดิสวรรค์นิรันดร์ก็ไม่รู้สึกผิดเพราะมัน ใน15 วัน ท่านจะได้รับผลประโยชน์มากมายอย่างแน่นอน ไปกันเถอะ มากับข้าเพื่อไปหยั่งเชิงบุตรแห่งสวรรค์คนนี้
วิหารสวรรค์ เทพดาราล้างสวรรค์
คารวะจักรพรรดิเทพดาราและเทพดาราเทียนหยวน หยุนเช่ออยู่ที่นี่ไหม พาเขาออกมา
ชายหนุ่มจากดินแดนเบื้องล่างที่มีพื้นหลังต่ำต้อย และการบ่มเพาะทั่วไป มันแปลกที่จักรพรรดิเทพดารามาเยี่ยมเขาด้วยตัวเอง
องค์หญิง หยุนเช่อไม่ใช่คนธรรมดา
เงียบนะ ตาเฒ่า ท่านคือคนที่สอนเทพดาราแยกเงาข้า บังเอิญไอเด็กที่ชื่อหยุนเช่อเป็นที่ชื่นชอบในสายตา ตามที่ขอ ข้าจะสอนเขาจนกว่าเขาจะเชี่ยวชาญมัน ไม่มีใครสามารถรบกวนเขาได้ก่อนถึงตอนนั้น
เจ้าเต็มใจสอนเขาหรอ ก็ได้ มีบางสิ่งที่ข้าอยากถามเขา ข้าจะส่งเขากลับไปใน1 วันอย่างแน่นอน
1 วันเหรอ ไม่ต้องพูดถึง1 วัน ก่อนที่เขาจะเชี่ยวชาญมันครึ่งนาทีก็ไม่ได้
หยุดนะ เจ้าต้องไม่จองหองเกี่ยวกับเรื่องนี้ พาหยุนเช่อออกมาพบข้า
ท่านจะลองดูก็ได้
ท่านราชา ได้โปรดใจเย็น พิธีกรรมใกล้เข้ามาแล้ว น้อย
ไอ้เฒ่า ให้ข้าบอกอะไรท่านอย่างหนึ่ง ข้าจะจับคู่หยุนเช่อกับไฉจือ
เจ้าว่าอะไรนะ
ข้าบอกว่า ข้าอยากมั่นไฉจือกับหยุนเช่อ
เรื่องนี้น่าขำ ข้าจะเห็นด้วยได้ยังไง
ต้องให้เตือนไหม นี่เป็นเงื่อนไขข้อที่สอง มันไม่เกี่ยวกับความเห็นของท่าน
ใจกล้านักนะ ข้าเป็นพ่อของนาง และแน่นอน ข้ามีอำนาจที่จะตัดสินใจการแต่งงานของนาง
พ่อของนางเหรอ ท่านไม่คู่ควรกับมัน
เจ้า
ท่านราชาใจเย็นๆ
เออ ข้าขอให้ไฉจือสอนคัมภีร์ผนึกเทพดาราหมาป่าสวรรค์ให้หยุนเช่อ ข้าแค่กำลังแจ้งให้ท่านทราบ
อะไรนะ คัมภีร์ผนึกเทพดาราหมาป่าสวรรค์ถ่ายทอดให้กับโลกภายนอกได้ยังไง
นี่คือเงื่อนไขที่สามของข้าสำหรับการให้ความร่วมมือในพิธีกรรม หากไม่ ข้าจะทำให้ความทะเยอทะยานของท่านสูญเปล่า
เรื่องนี้ไม่สมเหตุสมผล ทำไมเจ้าไม่ปล่อยให้ข้าหยุดปัญหานี้ เจ้าก็รู้ว่าไฉจือเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม ซิงหลิง กลับไปได้
ขอรับ
เรารอคอยพิธีนี้อย่างใจจดใจจ่อมาเป็นเวลานาน ตอนนี้ในเวลาไม่ถึง1 ปี เราจะจัดพิธี หากองค์หญิงจัสมินสงสัยตอนนี้ การได้รู้ว่าแก่นแท้ของพิธีกรรมคือไฉจือ ทุกอย่างจะจบลง
เจ้าพูดถูก
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ